เปัญญาชีวิตที่จะเหตุให้เจ้าสบายใจขึ้นสิ่งแรกเลยคือเขามักจะคิดว่าเขาต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างก่อนมีรถมีบ้านมีเหือนมีทุกอย่างที่เาต้องการก่อนแเขาจึงจะรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยสงบในใจแต่เจ้าฮูบอกว่า,วาถ้าเมื่อนี้เขาอุ่นใจปลอดภัยรู้สึก ตั้งแต่ข้างในออกมานี่นะแล้วเดี๋ยวทุกๆอย่างที่เจ้าต้องการมันจะตามมาเพราะว่าเจ้าจะมีสติในการหาสิ่งเหล่านั้นๆข้อที่2คือเฮาเคยเสือว่าถ้าหากว่าเฮาเป็นคนสําคัญกับใครคนหนึ่งข้าเจ้าจะปฏิบัติต่อเฮา ดีๆตลอดไปซึ่งความจริงแล้วมันโบแมนเพราะว่าคนเฮานี่นะจะถึกปฏิบัติที่ดีต่อกันและกันนี่ทุกวันทุกเวลานี่เนาะโลกมันหมุนเปลี่ยนไปใจคนมันก็เปลี่ยนไปโบแมนทุกคนที่จะมาดีกับเฮาตลอดไปหรือว่าเฮาจะดีกับคนนั่นๆตลอดไปเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยนตามการเวลาตามเหตุปัจจัยนั่นๆฉะนั้นแล้วโบมีไผ่เจ้าที่จะ เหมือนเดิมตลอดไปยกเว้นพอกับแม่ของเจ้าขนาดตัวเจ้าเองมื้อนี้เคยเป็นคนทีบ่ได้มีวุฒธธิภาวะญงขึ้นมายังมีวุฒิภาวะความคิดเจ้ากันยังเปลี่ยนไปเลยฉะนั้นแล้วคนอื่นบมมิไผที่จะเหมือนเดิมตลอดไปข้อที่3คือเขาคิดว่าเขาจะโต้เถียงกับคนอื่นๆเพื่อที่จะเป็นฝ่ายถือเพื่อที่เขาจะเป็นคนที่ถือตลอดเวลาแต่ความจริงแล้ว ทุกๆคนมีมุมมองเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองในข้างนั้งน,นั่นที่เขาไปเถียงคนอื่นนะี่นะถ้าหาว่าวุฒิภาวะของเขาบดีพอหรือว่าความคิดของเขาอาจจะถึกในตอนนั้นนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งทีค่ะเจะ้าบ่ได้มีความคิดเห็นตรงกับเขาเถียงไปมันก็ซ้ำนั่นฉะนั้นแล้วอย่าเถียง ถ้าเฮายิ่งเถียงมันจะเหตในเฮายิ่งโมโหยิ่งโกรธยิ่งมีความคิดทีบดีขึ้นมาฉะนั้นครูแนะนํานะว่าถ้าเถียงกับคนทีโบควนเถียงนะเถียงไปไล่ประโยชน์จ้ะข้อที่4ี่คือให้อยู่กับคนทีอาจจะบบได้เห็นดีกับเฮาทุกๆเรื่องทีเ่เฮาเหตุทุกๆเรื่องที่เฮาขิดแต่ว่าค่ะเจ้ายังตักเตือนเฮายังเว้าเตือนเฮาในสิ่งที่เฮาอาจจะเหตุผิดบ้างและเจ้าฮูบอกว่าคนที่โชคดีที่สุด คือคนทียังมีคนรอบข้างคอยตักเตือนเขาเวลาเที่ยวเดินหลงทางคิดผิดหลงทางไปนั่นแหละคือคนที่โชคดีคนที่โชค้ล่คือคนที่บมิไผ่ตักเตือนเวลาทีหลงทางไปแล้วก็คือหลงเลยหลงผิดไปเลยนี่คือคนที่โชคหาฉะนั้นแล้วจงขอบใจคนทีเตือนเจ้าเวลาที่เจ้า เหตุแนวบดี Infinity. แล้วย <sh arp> ังอยู่เบื้องหลังเจ้ายังสนับสนุนเจ้าในสิ่งที่เจ้าเหตดถึกต้องจงขอบใจคนกลุ่มนั้นเนาะข้อที่5คือเฮาโบจเป็นต้องบอกไผ่ทุกๆเรื่อง ในสิ่งที่เฮาอยากที่จะเหติอยู่ในใจเพราะว่ามันบ่แมนทุกคนทีจะเห็นดีเห็นงามไปกับเฮาเห็นพ้องต้องกันไปกับเฮาในทุกๆเรื่องเท่เาจะเห็ิฉะนั้นในจุดๆนี้บางเรื่องอาจจะเก็บไว้ในใจบางเรื่องอา,อาจจะบอกคนอื่นได้คนเท่เาหักเขาแพงใดแต่บางครั้งก็เก็บไว้คนเดียวดีกว่าข้อที่6คือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดให้เฮามีพลังเหลือที่จะไปดูแลคนอื่นมื้อนี้เจ้าลอยน้ำป็นเจ้าจะสามารถซอยคนที ตกนำ้ำใดแต่ถ้าเจ้าลอยน้ำกับบุเป็นดแล้วเจ้าโดดไปซอยคนอื่นเจ้าก็จะตายไปพร้อมกับคนที่ตกน้ำคือกันเนาะและขอสุดท้ายบอกว่าเจ้าจะเห็นอย่างกระตามแต่การสร้างความฝันการที่เจ้าจะยางไปทางที่เจ้าจะประสบผลสําเร็จนี้มันบ่ง่ายสักอย่างแต่จงเสือไว้เถอะว่า การที่เจ้ายางในทางทีมันบง่ายแต่ถ้าเจ้าเห็นได้เจ้าจะบวชธรรมดาถ้ามื้อนี้เจ้าเหตสิ่งที่มันง่ายเกินไปสิ่งที่มันง่ายมันบวสามารถที่จะใจเฮาสําเร็จได้เพราะถ้ามันง่ายคนเหตได้หมดแล้วจงภูมิใจและดีใจในสิ่งที่เฮาได้เหตได้ทําในสิ่งที่ยากเพราะถ้าเจ้าเห็นได้นั่นแหละคือทางประสบผลสําเร็จและเจ้าจะภูมิใจในตัวเองยังสุดๆเลยว่าเจ้าผ่านมันมาได้เนาะครูเป็นกําลังใจให้เด้อสําหรับไผ่ทีกําลังตกอยู่ในสภาวะแบบนี้อยู่สู้ๆทุกคน ถ้าผ่ยมักคลิปนี้พิมพ์คำว่าม,มักให้ครูทุกตาเดเนาะครูทาอ่านของทุกคนอยู่เดอ้อสบายดี